สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า After-School Tutoring with Koharu นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นได้แค่บน Android นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมในภาพ ทู ดี อย่างนี้เลยนั่นเองนะครับเป็นสาวน้อยคนหนึ่งเหมือนที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันเนาะเกมแนวนี้เป็นเกมแนวภาพ สอง ดี แล้วก็มีเสียงคนครางด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นฉากแอนิเมชันการเคลื่อนไหวการสอดใส่อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมถ้าใครเคยเล่นเกมนี้น่าจะเห็นบ่อยแล้วเนาะนะครับผมซึ่งเกมนี้ก็มาเวอร์ชันใหม่เป็นแล้ว ทู ดี เนาะในด้านของเอ่อ ภาคที่ สอง นั่นเองนะครับเป็นเวอร์ชัน Android ที่สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับผมซึ่งขนาดไฟล์ตัวเกมนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ เมกนั่นเองนะครับเป็นพื้นที่สั้นๆเนาะในสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับใครสนใจอยากเล่นเกมนี้เนี่ยโหลดที่ Twitter ของผมไม่ก็ที่ Discord ได้เลยเกมที่ สามร้อยสี่สิบแปด นั่นเองนะครับผม สามสี่แปด นั่นเองนะครับเกมนี้เนาะเล่นได้แค่บน Android นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เพิ่งออกมาใหม่ได้ไม่นานนี้เองนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการเล่นในใครที่โหลดมาแล้วเนี่ยก็สามารถกดที่ซ้ายบนนี้ได้รูปจุดสามจุดตรงนี้เนาะถ้ากดไปแล้วเนี่ยก็จะมีด้านของเอ่อเหมือนเป็นรูปเทปก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะแต่งหน้าตัวละครเป็นยังไงนะครับผมหรือว่าจะให้ใส่ดุ้นเอ้ยใส่ไอ้นั่นของไอ้ไอ้ดาบเอ็กคาลิเบอร์ตรงไหนนั่นเองนะครับผมสามารถใส่ได้สามที่แล้วก็สามารถเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเธอได้นั่นเองนะครับผมเอาวันนั้นอยากรู้ว่าตัวระบบตัวเกมจะเป็นยังไงเสียงน้องจะเป็นยังไงก็ลองโหลดมาเล่นดูด้วยกันสำหรับเกมนี้นะครับเพราะผมไม่อาจจะให้เห็นเนื้อหาหรือว่าเต็มๆได้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้คร่าวๆนี้กันนั่นเองนะครับผมอาจจะให้ดูอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะมาถึงมันก็มีอะไรเลยนั่นเองนะครับผมใครรู้ว่าเนื้อหาในเกมจะเป็นยังไงเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองโหลดมาเล่นดูแล้วกันนั่นเองนะครับผมลองโหลดเล่นดูได้นะพื้นที่สั้นๆนั่นเองนะสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้วันนี้แหละมาสั้นในวันนี้นะครับเพราะว่าเกมนี้มันให้ดูอะไรมากไม่ได้นั่นเองอย่างที่บอกไปนั่นเองนะครับผมใครลองดูว่าในเกมเป็นยังไงหรือจะมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยต้องลองโหลดเล่นดูเท่านั้นนั่นเองนะครับผมเป็นเกมนะเน้น gameplay ล้วนๆเลยนั่นเองนะมาถึงก็เล่นได้เลยนั่นเองนะครับไม่ได้มีเนื้อเรื่องไม่ได้มีอะไรก็เล่นได้เลยนั่นเองนะครับผมถ้าเราเล่นเสร็จแล้วหรือว่าพอใจแล้วก็ลบทิ้งได้เลยเหมือนกันนั่นเองนะครับเพราะเป็นที่สั้นๆเล่นไม่เสร็จก็ลบทิ้งได้เลยหรือว่าจะเก็บไว้เล่นทีหลังหรือว่าจะเก็บเป็นคอลเลกชันของเราก็ได้แล้วแต่นั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะหวังว่าทุกคนจะชอบกันใครชอบวิดีโอนี้หรือชอบเกมแนวนี้อีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับวิดีโอหน้าไปต่อไปไปตามชมได้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับทุกคนลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป